เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันต่อประกันรายได้ข้าวงวดที่สองและสามนะคะ หลังจากที่ประกันรายได้งวดที่หนึ่งยังไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่นะคะ ว่าจะมีการโอนให้วันไหน แต่ที่แน่ๆอธิบดีกรมการค้าภายในได้แจ้งว่าจะโอนภายใน เก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ คลิปนี้เราก็เป็นกำลังใจให้ชาวนา โดยมาอัปเดตกันต่อสำหรับการเคาะชดเชยใหม่ประกันรายได้ข้าวงวดสองและสามหวังรับทรัพย์เพิ่มนะคะ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาทุกคนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ชาวนามีอาการมึนทั้งประเทศนะคะสำหรับประกันรายได้ข้าว งวด สอง สาม อธิ อธิบดีกรมการค้าภายในนัดเคาะราคาใหม่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่งก็คือวันนี้นะคะ หลังถูกระบุชดเชยน้อย ด้านสองสมาคมชาวนาลุ้นรัฐยอมจ่ายเพิ่ม โอดขยับราคาได้แค่หลักสิบต่อตัน ทำไมต้องเบรก เผยสามงวดแรกใช้งบกว่า หนึ่งจุดสาม หมื่นล้าน ยังอยู่ในกรอบวงเงิน หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านของครม.นะคะ โครงการประกันรายได้ข้าวปีสามที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้มีมติให้ความเห็นชอบไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ด้วยกรอบวงเงินจ่ายชดเชยส่วนต่างราคาข้าวทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท ประกอบด้วยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปีการผลิต หกสี่ทับหกห้า และโครงการคู่ขนาน สาม โครงการนะคะ ซึ่งก็ประกอบด้วย หนึ่ง โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต หกสี่ทับหกห้า สอง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าว และสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร ปีการผลิต หกสี่ทับหกห้า และ สาม โครงการชดเชยดอกเบี้ย ให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก ปีการผลิต หกสี่ทับหกห้า กรอบวงเงินรวม หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท ตามที่คณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เสนอนั้น ได้มีการเคาะชดเชยราคาข้าว ห้า ชนิด ให้กับชาวนา สาม งวดแล้ว แต่ แต่ล่าสุดอธิบดีกรมการค้าภายในแจ้งว่าเห็นชอบแล้วในงวดที่หนึ่ง ส่วนงวดที่สอง และที่สาม จะเคาะราคาใหม่ ในวันนี้ก็คือ ห้า พฤศจิกายนนะคะ แหล่งข่าวจากคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเผยกับฐานเศรษฐกิจว่า ชาวนาขายข้าวเปลือกได้จริงณเวลานี้ ข้าวเกี่ยวสดความชื้น ยี่สิบแปดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะอยู่ที่ราคาค่อนข้างต่ำกว่าปีที่แล้ว เนื่องจากการส่งออกข้าวมีปัญหาทั้งผลกระทบจากโควิดทำให้เศรษฐกิจคู่ค้าชะลอตัวค่าระวางเรือที่พุ่งสูงขึ้นพอๆกับราคาข้าว มีบางช่วงสูงกว่าราคาข้าวก็มีนะคะ เมื่อรวมทั้งสองปัจจัยแล้ว ทำให้ราคาข้าวส่งออกของไทยใกล้เคียงกับอดีต ทำให้คู่ค้าหันไปซื้อคู่แข่งแทน เมื่อเมื่อขายได้น้อยโรงสีและส่งออกก็มีสต็อก ไม่มีเงินหมุนเวียนมาซื้อข้าวใหม่ ส่งผลให้ราคาข้าวในประเทศตกต่ำลง จึงเป็นที่มาหลังจากการเคาะราคาประกันสามงวดแรก มีเสียงความไม่พอใจของชาวนาทั้งประเทศเมื่อเปิดตัวเลขออกมานะคะ แหล่งข่าวกล่าวอีกว่าตามมติประชุมนัดแรก นัดเคาะราคาทีเดียวสามงวดรวมทั้งสิ้นใช้เงินกว่า หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาท โดยงวดที่หนึ่ง ประกันรายได้ข้าวสำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อน สิบห้า ตุลาคม หกสี่ วงเงิน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบเก้าจุดแปดศูนย์ ล้านบาท มีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกว่า สี่จุดเก้า แสนคน ยังไม่มีชาวนาข้าวหอมมะลิ ส่วนใหญ่เป็นชาวนาที่ปลูกข้าวเจ้าสูงสุด สี่จุดหนึ่งเก้า แสนราย รอง รองลงมาชาวนาปลูกข้าวเหนียวกว่า ห้าจุดหก หมื่นราย ส่วนงวดที่สองนะคะ เกษตรกรที่เก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ มีชาวนากว่า หนึ่งจุดสอง แสนคนใช้เงิน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ล้านบาท ซึ่งในรอบนี้เริ่มมีชาวนาข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่แจ้งเก็บเกี่ยวมาแล้วกว่า สองหมื่น รายในรอบนี้ ชาวนาข้าวเหนียวแจ้งเกี่ยวข้าวลำดับสูงสุดรองลงมาเป็นชาวนาข้าวเปลือกเจ้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ตุลาคม หกสี่ ใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองหก ล้านบาท ชาวนาข้าวเหนียวแจ้งเก็บเกี่ยวสูงสุดอันดับแรก รองมาเป็นข้าวเปลือกเจ้าและข้าวหอมมะลิ ซึ่งในรอบนี้มีชาวนาเข้าร่วมกว่า เก้าจุดสี่ หมื่นราย สำหรับงวดที่สองและงวดที่สามการชดเชยส่วนต่างราคา ถือว่าเหมาะสมแล้วไม่ควรดึงไว้ส่วนวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้คือวันนี้นะคะ ควรจะเคาะเป็นงวดที่สี่ เพราะดึงไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าจะเพิ่มเติมราคาได้อย่างมากก็แค่หลักสิบในการชดเชยประกันรายได้ ขณะที่นายวิชัยชิตยวงศ์นายกสมาคมส่งเสริมชาวนาไทย ในคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว กล่าวว่าในที่ประชุมคณะอนุกรรมการในวันนั้น ยี่สิบเก้า ตุลาคม ได้คัดค้านแล้วไม่เห็นด้วยกับการชดเชยราคาข้าวต่ำเกินไป โดยเฉพาะข้าวเปลือกเจ้า ควรที่จะได้มากกว่านี้เมื่องวดที่หนึ่งคัดค้านไม่สำเร็จ แต่เมื่อมีเสียงชาวนาทั้งประเทศไม่พอใจ จึงเป็นเหตุให้มีการพิจารณาใหม่ของงวดที่สองและสาม เช่นเดียวกับนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยกล่าวว่าในวันนี้ ห้า พฤศจิกายน ในการเคาะประกันราคาใหม่ขอให้ได้ราคาเพิ่มอีกนิด เพราะช่วงนี้ชาวนาต้องเผชิญปัญหาน้ำท่วม ค่าปุ๋ยยาแพงมาก ก็หวังว่ารัฐบาลจะเข้าใจและเห็นใจขอราคาที่เป็นธรรม แหล่งข่าวจากชาวนากล่าวว่า เมื่อเปรียบเทียบโครงการประกันรายได้ข้าวปีที่แล้ว ขายข้าวเปลือกเจ้าได้ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ส่วนต่างได้ หนึ่งพัน บาทต่อตัน ปีนี้ขายข้าวได้ แปดพัน บาทต่อตัน ได้ชดเชยส่วนต่าง หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อตัน ส่วนความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าเป็นเกณฑ์ที่ภาครัฐตั้งไว้ให้ผู้ค้าเอาเปรียบชาวนา เพราะถ้าชาวนาขายข้าวความชื้นต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตีว่าข้าวแห้งเกินสีไม่เป็นเมล็ด ทำให้เมล็ดหัก ก็ไม่ได้ราคาเพิ่ม ปัญหาอีกด้านผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของข้าวแต่ละชนิด ไม่สอดคล้องกับความจริง เช่น ข้าวเปลือกเจ้า ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ให้แค่ หกร้อย กิโลกรัมต่ำเกินไป เพราะหากได้ผลผลิตต่ำกว่านี้ไม่ควรจะปลูกแล้วไม่คุ้มต้นทุน แหล่งข่าวกล่าวนะคะ อัปเดตล่าสุดวันนี้ ห้า พฤศจิกายนนะคะ ชาวนาลุ้นเคาะชดเชยใหม่ ประกันรายได้ข้าว งวด สอง และ สาม หวังรับทรัพย์เพิ่มนะคะ